New Suzuki Swift GL Plus Style ท้าทายทุกขีดจำกัด เท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้วที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Dermadry เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อใช้ในบ้านที่มากกว่า 93% ของผู้ใช้จริงพึงพอใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเหงื่อออกมากกว่าปกติ โปรโมชั่นเปิดตัวส่วนลดสูงสุดกว่า 30% ผ่อน 0% 4 เดือน สนใจติดต่อ Line @dermadryth หรือที่ dermadrythailand.com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มหกรรมครบรอบ 4 ปีแห่งความสนุก FIFA Online 4 จัดให้กับทัวร์นาเมนต์สุดฮาพร้อมกิจกรรมแสนสนุกอีกมากมาย แจกหนักจริง คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงรอดีลแรกต่อไปนะครับสำหรับกองทัพปีศาจแดงของเราซึ่งเวลานี้ก้าวเข้าสู่วันศุกร์แล้วนะครับกลายเป็นว่าล่าสุดครับเจ้าป๊อกปอป๊อกบานน่าจะได้สังกัดใหม่ไปก่อนแล้วจริงๆก็เป็นข่าวที่แทบจะยืนยันมานานแล้วล่ะครับแต่ว่าฟริโซโรมาโนมาช่วยตบให้ก็คือเจ้าป๊อกย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสนั่นเองครับโดยป๊อกเนี่ยจะไปที่อิตาลีภายใน2สัปดาห์นะครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งกองหน้าที่ยูไนเต็ดอยากได้อย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะฮะรวมถึงแฟนๆบางส่วนก็เชียร์เอ็นคุนคูกันเนี่ยนะครับที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ RB Leipzig ไปจนถึงปี 2025 นะครับในสัญญาเนี่ยมีค่าฉีกอยู่ที่ 51 ล้านปอนด์แต่ค่าฉีกที่ว่าจะบังคับใช้ในซัมเมอร์หน้านะครับแต่ว่าซัมเมอร์นี้ก็ใช่ว่าจะยังซื้อไม่ได้นะครับคือซื้อได้ครับเพียงแต่ต้องจ่ายแพงมากและแพงในระดับที่โอลิเวอร์มินสลาฟ CEO ของไลป์ซิกพอใจซึ่งสุดท้ายแล้วจะมีใครจ่ายในราคานี้หรือเปล่าล่ะครับส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นแฟนยูไนเต็ดชื่นชอบกันแต่ก็ไม่ค่อยมีข่าวล่าสุดเทเลกราฟสื่อระดับสูง tier 2จากเนเธอร์แลนด์ก็ระบุว่ากองทัพปีศาจแดงเข้ามาในดีลของไทเลอร์มาเลเซียครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมแล้วนะครับข้อมูลระบุว่าเต็งหนึ่งของดีลนี้มาตลอดอย่างโอลิมปิกลียงยังไม่พร้อมจ่ายเงิน 12-17 ล้านปอนด์ตามที่เฟนูร์ดร้องขอก็เลยยังปิดดีลกันไม่ได้ครับทำให้ตอนนี้ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลคือ2ทีมที่มีเอี่ยวในดีลของมาเลเซียด้วยสื่อดัตช์ระดับสูงระบุว่าตอนนี้ลียงก็ยังเป็นตัวเต็งนะครับส่วนยูไนเต็ดพวกเขาเนี่ยต้องการเสร็จดีลของเฟรงกี้เดยองให้ได้ก่อนถึงจะมาวางแผนเสริมในตำแหน่งอื่นซึ่งเชื่อกันว่ามาเลเซียอาจจะต้องมาแย่งตำแหน่งกับลุคชอและนั่นอาจจะทำให้อเล็กซ์เตเลสต้องย้ายทีมออกไปนะครับในกรณีที่มาเลเซียจะมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแต่นี่ถือเป็นครั้งแรกๆเลยครับที่มาเลเซียมีข่าวโยงกับยูไนเต็ดและสื่อระดับสูงเป็นผู้รายงานนะครับทั้งนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ทีมที่มีโอกาสได้ตัวมาเลเซียมากที่สุดยังคงเป็นโอลิมปิกลียงนะครับแต่ว่าตอนนี้มียูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลมาสอดแทรกแล้วครับข้ามมาดูที่เรื่องราวภายในสโมสรกันบ้างนะครับล่าสุดเอเดรียนคาจุมบ้าแล้วก็ซามิม็อกเบล2ผู้สื่อข่าวระดับ tier 3จากเดลิเมลครับก็ระบุว่ายูไนเต็ดกำลังจะได้หัวหน้าฝ่ายเจรจาคนใหม่แทนที่แมตต์จัสครับที่อำลาตำแหน่งไปก่อนหน้านี้นั่นคือทอมคีนครับซึ่งเป็นพี่ชายของ2อดีตนักเตะยูไนเต็ดไมเคิลคีนแล้วก็วิลคีนนะครับโดยทอมนั้นเป็นทนายความของบริษัทกฎหมายชื่อดังแบรนด์สมิธและก็มีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลเป็นที่ปรึกษาและก็ตัวแทนของนักฟุตบอลมากมายครับแล้วก็เป็นตัวแทนที่มีการลงทะเบียนไว้ ในบริษัทเอเย่นอย่าง New Era Global Sport ที่สำคัญนะครับคือจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยเชสเตอร์ และเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้าน Business Marketing อีกด้วยนะครับ จากมหาลัยนิวคาสเซิลครับฉะนั้นนี่คือตัวแทนและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่รู้เรื่องการตลาดธุรกิจและฟุตบอลโดยตรง ส่วนความรับผิดชอบนั่นก็คือการช่วยจอห์นเมอร์เทอร์ผอกีฬาเดินหลายดีลเลยครับ ซึ่งเป็นการต้องเดินหลายดีลให้ได้ตามที่เอริกเทนฮากต้องการภายในช่วงซัมเมอร์นี้ ยังไงก็ขอให้ทอมทำหน้าที่ดีที่สุดถ้าได้มาดำรงตำแหน่งจริงๆ ซึ่งก็ไม่น่าพลาดอะไรนะครับ แต่ว่าแฟนก็หวังไว้มากครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แมตต์จัสก็ทำผลงานจนพวกเราจำได้ไม่ลืมเลยครับ ส่วนอีกดีลที่น่าจะจบแล้วนะครับ นั่นก็คือดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ซึ่งฟริโซโรมาโนแล้วก็พอลเทเลอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายฟอเรสต์จาก The Athletic นะครับก็ระบุว่าดีลกับทีมเจ้าป่านั้นน่าจะเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โดยที่เป็นดีลยืมตัวยาว 1 ปี แล้วก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดครับ และฟอเรสต์ก็จะเป็นผู้จ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดในระหว่างการยืมตัวนะครับ แฟนๆ ที่เสียดายดีนก็อยากให้เข้าใจนะครับว่าดีนเนี่ยต้องการทีมที่จะช่วยเขาเนี่ยได้ลงสนามต่อเนื่องเพื่อโอกาสติดทีมแล้วก็เฝ้าเสาในฟุตบอลโลกนะครับ โดยเฉพาะการต่อสู้กับนิกโป๊ปที่เพิ่งจะย้ายไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลแอรอนแรมสเดลจากอาร์เซนอลแล้วก็มือหนึ่งอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตันนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ดีนด้วยนะฮะ ส่วนแฟนๆ ของดีนก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ ยังไงหมดสัญญายืมตัวแล้ว เขาก็จะกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นแหละครับ โดยที่ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะมองไปที่แดเนียลบัคมันครับผู้รักษาประตูชาวออสเตรียจากวัตฟอร์ดมายืนมือ 2 แทนไปก่อน ซึ่งบัคมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ถูกใจเอริกเทนฮากฉะนั้นเทนฮากก็กำลังให้สโมสรเนี่ยดำเนินการในดีลนี้อยู่ครับ ในกรณีของแอนโทนีนะครับล่าสุดนั้นมีรายงานจากฟริโซโรมาโนว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจจริงๆฮะแล้วก็ติดต่อไปพูดคุยกับอาแจ็กซ์เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ และเอริกเทนฮากก็พยายามผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะครับ จุดสำคัญที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของดีลนี้ อยู่ที่ตัวนักเตะนะครับ ซึ่งสนใจย้ายไปเล่นให้กับยูไนเต็ดและแจ้งให้อาแจ็กซ์รับฟังข้อเสนอต่างๆครับ แบบนี้แม้ว่าอาแจ็กซ์จะตั้งราคาสูงแค่ไหน แต่ว่าอำนาจในการต่อรองดีลก็น่าจะลดน้อยลงนะครับ เรื่องนี้ครับได้รับการคอนเฟิร์มจากพอลเฮิร์สอีกหนึ่งผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก Times ที่รายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนอลาสแดโกผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายสเปอร์ก็ระบุว่าทีมไก่เดือยทองเนี่ยไม่ได้สนใจดีลนี้ และคาดว่าน่าจะไม่ได้ยื่นข้อเสนอสู้กับยูไนเต็ดครับทำให้มาร์คออกเดนผู้สื่อข่าว tier 3จาก ESPN คาดว่าดีลนี้ไม่น่าจะยากสำหรับยูไนเต็ดนะฮะ เนื่องจากตัวนักเตะเนี่ยต้องการย้ายไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่แล้วนั่นเองครับ ฉะนั้นอยู่ที่การเจรจาราคาและกดราคาที่อาแจ็กซ์ตั้งไว้ที่ 69 ล้านปอนด์ให้ลงมาก็เท่านั้นเองครับ ทิ้งท้ายที่อีก 2 ดีลสำคัญซึ่งเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ได้ไปให้ความเห็นผ่านช่อง Hater TV เกี่ยวกับดีลสำคัญต่างๆนะครับ ซึ่งย้ำว่านี่เป็นเพียงความเห็นและการคาดการณ์โอกาสที่เกิดขึ้นจากออนสตีนเองนะครับ ไม่ใช่การรายงานข่าว โดยเริ่มจากดีลคริสเตียนเอริกเซนนะครับที่ออนสตีนพูดสั้นๆครับว่าเขาอาจจะผิดก็ได้นะ แต่เขาเชื่อว่าบทสรุปของเอริกเซนสุดท้ายแล้วจะอยู่ที่ยูไนเต็ดครับ ขณะที่เฟรงกี้เดยองนั้นออนสตีนบอกว่านักวิเคราะห์และผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนเชื่อว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นภายตลาดซื้อขายรอบนี้ครับ แต่มันอาจจะเป็นการรอคอยที่ยาวนานสำหรับแฟนๆของยูไนเต็ดซะหน่อยครับ เพราะว่าทั้งสองสโมสรทั้งยูไนเต็ดแล้วก็บาร์เซโลนา ต่างก็พยายามต่อรองราคากันให้ได้มากที่สุดเป็นเกมจิตวิทยาครับใครดีใครได้นั่นเองฮะ ออนสตีนเชื่อว่าเทนฮากน่าจะมีโอกาสได้นักเตะที่เขาเนี่ยต้องการมานานอย่างเดยองไปเสริมทีมแต่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สามารถการันตี 100% ได้นะครับคืนที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่มีการปิดดีลก็ตามนะครับแต่ว่าแนวโน้มการวิเคราะห์และการให้ข้อมูลจากผู้สื่อข่าวระดับสูงสายอังกฤษนะครับมันมาทางยูไนเต็ดครับฉะนั้นเนี่ยมันคือความหวังให้แฟนๆอย่างพวกเราลุ้นกันต่อไปได้อาจจะอดทนรอกันนานหน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังรอเราข้างหน้าอยู่นะครับทิ้งท้ายสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของแบรนด์ท่านไหนที่อยากจะเป็น partner กับรายการ5นาทีปีศาจแดงนะครับตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วครับมาเติบโตไปด้วยกันนะฮะทางเราพร้อมดูแลทุกท่านสำหรับผู้ที่สนใจสามารถ inbox มาที่เพจหรือว่าติดต่อมาตามเบอร์ที่ระบุนี้ได้เลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Dermadry และ FIFA Online 4